นี่นี่นี่ ว้าว ตัวใหญ่ได้เยอะว่ะ ตัวแรกแห้งมา นี่เนาะ กำหัวบ่เห็นหาง กำหางบ่เห็นหัว ปลานี่โคตรเยอะเลย อ้นจะปลดก่อนเนาะ โอ้ ส่ง กับสบายดีเด้อ FC ผู้ที่น่าฮักของ SaoXiengkhouang เบิดสุคู่สุคนเนาะ มื้อนี้กะอ้นจะพา FC ทุกคนเนาะมาตึกเบ็ดเนี่ย อู้ เห็นอันอ้นหิ้วมาลุงปุ้งปิ้งนี่ก็แม่นอุปกรณ์ที่อ้นจะเอาไปตึกเบ็ดอยู่หนองปลาเนาะ มื้อนี้กะยังเช้าอยู่เลยทุกคน แต่ว่าอ้นจะพาทุกคนเนาะไปตึกเบ็ดเอาตัวปลามาเฮ็ดอันของกิน กินข้าวเช้าเนาะ อันนี้ก็คือกระป๋องขี้กระเดือนเนาะ หรือว่าไส้เดือนนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> แล้วอันนี้ก็เป็นข้องที่ว่าอ้นจะเอามาเสิร์ฟปลา แม่ทุกคน เยอะแท้เยอะว่า คิดว่ามื้อนี้บ่เอาหลายเนาะทุกคน เอาเต็มข้องนี่ละย่าเนาะ <laughs> ป้าบ่เสียเวลาเนาะทุกคน เฮาไปเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้อ้นจิตึกปลาได้เต็มข้องบ่หรือว่าบ่เต็มเนาะ ถ้าบ่เต็มเฮาก็บ่เมือเนาะมื้อนี้ <laughs> มานำมาเลย อุปกรณ์มื้อนี้ก็เกียมพร้อมครบชุดเนาะ มีแต่บ่ได้เอาสวิงมา ซ้อนกุ้งเนาะ นำมาทางพี้เด้อ โอ้ย แสงตะเวนกำลังส่องพอดี ฮับวิตามินสดๆ เนี่ย บรรยากาศยามเช้านะทุกคน ปีนขึ้นนี่ ค่อยๆ เด้อ ตกลงนี่เราบ่ได้กินปลาซ้ำเนาะ <laughs> โอ้ อากาศสดชื่นบริสุทธิ์ขนาดทุกคน แทนแทนแทน นี่ก็คือหนองปลา อันนี้เป็นหนองปลาธรรมชาติเนาะทุกคน อันนี้ก็คือหนองปลาบ่อนประจำที่ว่าอ้นมักมาซอกหาอยู่หากิน ตอนนี้อ้นรู้สึกว่าเบ็ดของอ้นนี่คือจิมีตัวปลาสลามแล้วมากินเบ็ด <laughs> ยกเกือบบ่รอดพุ้นนะทุกคน เดี๋ยวอ้นจีลันมันเข้ามาเบิ่งเนาะว่ามันจิได้ตัวปลาอันเลยนะ FC ทุกคนมาเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเด้อ นี่เบิ่งไหม ดึงจนบ่มาเลยทุกคนเอ้ย กว่าว่ามีตัวปลาเยอะนะ อืด โอ้ สงสัยแม่นปลาแซลมอนเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าปลาสลามบ่นี่เนาะ มันคือบ่มาวะ มันแม่นตัวเลยบัดนี้ มันบ่มาเลย อ้าว มันคือได้ตัวปลาเยอะแท้ โอ้ ทุกคนเบิ่งแม่นตัวปลาเยอะแท้เยอะว่ะ มันปลาเลยบุนี่นะ โอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วทุกคน อึ๊บ ว้าว <laughs> ตัวปลาเยอะได้เยอะว่ะ แต่ว่าเป็นปลาบ่เป็นกินเนาะทุกคน ดีเจอหมดคิดว่าได้ปลาสลาม บ่แม่นซ้ำ <laughs> ปลาขอนไม้เนาะอันนี้ บ่แม่นเมื่อกี้หั่นน่ะ เหยื่อหมดแต่ว่าตัวปลาบ่ได้ อุ้ย อันบัดนี้มาแก้มือเมื่อเนาะ โอ้ จิตามเหยื่อเมื่อก่อน ได้ปลาสลามเหยื่อแท้เหยื่อว่า เบิ่งดูเหยื่อนี่ เสื้อหมดโตเลยเนาะ เสมอโตเลยเนาะ อันนี้ก็คือไส้เดือนของเฮานะคะ ทุกคน ตามเหยื่อเมื่อบัดนี้ฮับฮองว่าได้แท้แน่นอนเนาะ นี่เนาะ เอาครึ่งหนึ่งพอ ถ้าเอาเมื่อโตมันยาวโพด จะน้อยตัวปลามากินเบ็ดแล้วมันสิอิ่ม อิ่มก่อนเนาะ ตามได้แบบนี้แล้วทุกคน เฮาก็จะมายเบ็ดอันนี้ออกเนาะ อันนี้เป็นเบ็ดทันสมัยขนาดอ้นก็บ่เคยใส่เนาะ ส่วนหลายอ้นจะใส่แต่เบ็ดไม้ไผ่ บัดนี้อ้นก็จะดึกไปกลางวังพุ่นแหละ อึ๊บ โอ้ ไปแล้ว นี่เนาะ เบ็ดตัวนี้ก็เราสามารถปรับสั้นปรับยาวได้เนาะ มักไปไกลฟากนั้นก็ได้เนาะทุกคน แต่ว่าอ้นบ่เคยเอาเบ็ดอันนี้มาซิดจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าลองเอามาซิดเบิ่งหั้นนะ ว่ามันจิหมานบ่นะ เบ็ดนี่คักแท้คักว่า กำลังท่าตัวปลามากินเหยื่ออยู่เนาะทุกคน <laughs> ว่านไปบ่แม่น ดึกไปได้ประมาณ2คันแล้วเนาะ แต่ว่าตัวปลาก็ยังบ่ทันมากิน สงสัยมันยังนอนบ่ทันตื่นเนาะ <laughs> เฮาตื่นเช้าโพดว่าหรือว่ามันตื่นสวย <laughs> ได้เวลายามปลาของเฮาแล้วเนาะทุกคน รู้สึกว่าบัดนี้จิหมานเนาะ คันเบ็ดเหน่งดึดๆๆๆอยู่ เฮามาลุ้นนำกันเลยว่าจิแม่นตัวปลาอันเลย แทนแทนแทนใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ว้าว สงสัยจิแม่นปลาใหญ่ทุกคน นี่ <laughs> นี่นี่นี่ ว้าว ตัวใหญ่ได้เยอะว่ะ เนาะนี่ ตัวปลานี่ตัวปลาโตบักเยอะๆทุกคนเอ้ย ตัวแรกแห้งหมานของเฮา ได้ไปแล้ว1ตัวนะคะ จึ๊บ โอ้โห นี่เนาะ กำหัวบ่เห็นหาง กำหางบ่เห็นหัว ปลานี่โคตรเยอะเลย <laughs> แต่ว่าก็ดีเจอเนาะที่ว่าเฮายังซื้อได้นะ มื้อนี้หมานสุดๆเลย ได้แล้ว1ตัว ปลดก่อนเด้อ ไอ้ สรึบเข้าไปในคลองเนาะ อันนี้ อันความลาวจะเอิ้นว่าคลองเนาะ อันทางฝั่งไทยเอิ้นว่าอันเดินนี่ คอมเมนต์บอกอ้นเด้อ เพราะว่าอ้นยังบ่ฮู้เนาะว่าทางฝั่งไทยอันเพิ่นเอิ้นว่าแนวเลยนะ อันนี้ความลาวเอิ้นว่าคลองเนาะ อ้าว บ่เว้าหลาย ลงไปแล้วเนาะ ตัวที่1 จึ๊บ <laughs> นี่ ว้า อย่าดิ้น ดิ้นใหญ่เลยเนาะ เสื้อนี้ก่อน บัดนี้เราก็จะมาตามคันที่2 แล้วเราจั่งไปยามตัวนั้นเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าก่อนตัวปลามันจะมากินก็ได้ใช้เวลาน้อยนึง อันนี้ไส้เดือนของเรา เอาตัวเลยทุกคน เอาตัวแซ่บๆนี่เนาะ เอาตัวจ้อยๆนี่ <laughs> เอาตัวอวบๆนี่เนาะทุกคน มันจั่งแซ่บดี ได้แล้วเนาะ บัดนี้เฮากะจิดึกไว้แล้วเฮาจะพยายามตัวนั้น ตัวนั้นรู้สึกว่าสีเน่งๆคือจิแม่นมีแล้ว ดึกไปกลางวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเฮากะจิปะไว้นี่เด้อแล้วเฮาจะพยายามตัวนั้น เสื้อห้างไว้นี่เนาะ แล้วบัดนี้เฮาก็จิมายามตัวนี้ เพราะว่ามื้อนี้อ้นเอามาสองคันเด้อ คันเบ็ดนี่นะ ตัวนี้ก็สงสัยจะถือปลาสลามเนาะหรือว่าปลาแซลมอนกับบูฮูนี่ นี่ทุกคนสังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าว่ามันถือปลานี่มันเวลาเอาผ่านเข้ามานี่มันจะเด้งดึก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 ขนาด สงสัยได้ปลาเยอะนี่นะ ว้าวว้าวว้าว อู้ สงสัยคือจิแม่นปลา ก้างไม้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันปลาสนิทเมื่อเด้อ ที่ว่ามาแพร่พันธุ์อยู่ใน <laughs> สถานที่แห่งนี้เนาะปลาก้างไม้ ว้าว ทุกคนเมื่อกี้ดีเจอหมดคิดว่าแม่นตัวปลาตัวเนี้ยปลาเอ้ยบ่แม่นมีแต่ตัวหอยเบิ่งแม่ บ่ได้ปลาก็เอาหอยไปกิน เบ็ดของเฮาก็ได้แกล้งลงไปอีกแล้วเฮามาลุ้นนำกันเบิ่งว่าบัดนี้สิมานบ่ <laughs> ยามเบิ่งเนาะว่าบัดนี้อ้นสิได้ปลาตัวเยอะหรือว่าปลาตัวน้อยหั้นนะ ตัวนี้ก็ถือว่า ได้หลายเอาแท้ว่าเมื่อปลาดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ในคลองนี่นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเนาะบึดหนึงเฮาสิพยายามนำกันอีกว่าสิได้ปลาตัว แนวเลยหั้นนะ <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่านั่งท่าดนเติบแล้วเนาะท่าปลามากินเบ็ดว่าซั่น <laughs> จนว่านั่งอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเหงานอนได้ตื่นนึงแล้วเนาะตัวปลายังบ่ทันมามันยังนอนบ่ทันตื่นนะนะเอาก็ต้องได้ท่าตัวปลาให้มันตื่นก่อน <laughs> นี่นี่ ว้าว อู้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  ตกเด้ออย่าตกเด้อ อย่าตกเด้ออย่าตกเด้ออย่าเด้ออย่าตกเด้อ เอา ทันหมู่มันเนาะทุกคน เด้ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เบิ่งไหมตัวเยอะขนาดเลย ว้าวปลาสดๆ ปลาธรรมชาติเนาะปลาห้วยห้องคลองบึงนี่แหละตัวนี้กับตัวเยอะแท้เยอะว่ะ อ้นจะปลดก่อนเนาะ โอ้สงสัยมันจะกินเลิกเนาะตัวนี้ปลดยากๆหน่อยนึงเนี่ย เข้าไป อึ๊บเพื่อนเมื่อมาหาแล้วเด้อ ตามเมื่ออีกเนาะแบบนี้ มักกินตัวจ้อยๆติ เอาไส้เดือนมาตามก่อนเนาะ จะไปแล้วเด้อจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ ตัวปลาของอ้นก็ถือว่าได้หลาย เอาแท้เอาว่าได้เต็มคองเลย <laughs> มื้อนี้อ้นกะจีอันขอลา FC ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ รู้สึกว่าหิวข้าวแล้ว ตอนนี้อ้นจะไปเฮ็ดอันปิ้งปลาสมุนไพรปั้นข้าวเช้าก่อนเด้อทุกคนเด้อ สำหรับมื้อนี้อ้นต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย ก่อนอย่าฟ้าวเนาะ ก่อนจะจากไป FC ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ให้กับช่อง SaoXiengkhouang เด้อ เพื่อให้อันอ้นและนกเฮาสองคนมีกำลังแฮงเจอเฮ็ดคลิปวิดีโอเมื่อๆ ออกมาให้ FC ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย.